สวัสดีครับพบกับผมในรายการ MaLongYes นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft กันเอ้ยทุย เล่น ฟีฟ่านะครับ สุดยอด ก็ไม่มีอะไรมาก คำในลีกดีควยแล้วไม่รู้ไหม เอาทำไมกูเยอะขนาดนี้ไม่ชักแม่งครับไม่สนครับ ก็ไปแข่งขันโอ้โหจำนวนแข่งขัน อยากแม่งเลย อ๋อเหี้ย การได้อาบไปครั้งแรกนี่มันดีจริงๆเลย โอเค frame rate มึง ตกขนาดนี้เลยหรือ ดู frame rate ไม่เป็นด้วย ช่างแม่ง กูจะพูดมาเพื่อ อ้าว เพลงกูก็ลืมเปิดอ้าว หวย ช่างแม่งแบบไม่เปิดก็ได้ดอก โอ้โหได้มาเปิดแม่งเลย เจ้าไม้เหี้ยอะไร top 2ไอ้ top 100ยังดีตัวหมื่นก็ยังดี แต่ตัวแสนมันน่าจะดีกว่า ป้าบโรนัลโดเอ้ยยะทุย ขาย แม่ง ชีวิตมีขายของขายของขายของ ขายแม่งหมดอะไรตัวหมื่นสัตว์ เอาตอนนี้ขายไป เอาไม่มีอะไรรับเลยดู วานฮัท แม่ง บวกได้บวกแม่งเลยสัตว์ รับ บวก ชิงผสมพันธุ์กันดู ดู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 เป้งติดสัตว์ เคช่างแม่งนะ อ๋อเปิดเฮียนี่ก่อน เปิดไป ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จ เดี๋ยวกูรู้นะกูเป็นใคร สัตว์ แค่นี้มึงเอาไว้ทำเหี้ยอะไร โอเคก็ เลือกเปลี่ยนไอเทม อ๋อเลือกเปลี่ยนแม่งเลยชวิ่งชวิ่งชวิ่งฟู ปาบ สัมภาระอ๋อ ได้เสร็จ ได้มาแล้ว อ้าวได้มาแล้วก็ต้องใช้ ไม่ใช้อยู่ไม่ได้ครับ อ้าวตอเลสมา ยัดแรงเลยตอเลสกู ชวิ่งเออ ไฟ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  เกินมาแล้ว วิ่งวิ่งเลย เงินกูนี่เยอะสัตว์เลยครับ เยอะเหี้ยเลย เดี๋ยว กูจะเล่นอะไรวะเอาผมเล่นอะไรเงี้ย ก็จะจบแล้ว อีก6 วันในสัตว์ มา ไอ้แค่นี้อย่าไปสนเลยครับ กูจะเล่นให้แพ้ดู ดูไว้นะการเล่นแพ้มันเล่นยังไง ดูแรงมันดิสัตว์เอ้ย ทีมกูเทพยิ่งนัก ไอเนมาออกไปสัตว์ สายนี่เข้าโอเค ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไอ้เคียนี่เวลกาก เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์บวก10ไอ้สัตว์เอ้ย นี่กูผิดสัตว์ว่าทำไมแม่งเทพอีอ่ะ ช่างมัน คุณก็น่าจะรู้นะว่าใครจะชนะ อย่างผมอะแพ้แน่นอน ไม่ต้องคิดที่อะไรมาก แพ้แน่นอน 1,000,000%เล่นไม่เป็นเจอไหม เลี้ยงมาล้างครับยัดแม่ง เข้าไปเข้าไป เฮียนี่ก่อนมานี่ก่อน เฮียไม่อยู่นี่หว่าสัตว์ ก็ดีดิคุย ไม่อยู่ก็ดีสัตว์ อยู่ปะวะ เอาอยู่ไอสัตว์หลอกกู มาหลอกคนฉลาดอย่างกูได้ไง ไม่ดีก็ใช่ปะ สัตว์แม่งเฮียได้บอลแล้ว อ้าวเฮียแพ้ไอสัตว์ มันจะไฟไงมันจะไฟเฮีย ไม่เอาไม่เอาบอลแม่งดิสัตว์ ส่งดิคุย ส่งไอ้เฮียนี่มาปัดเข้าไป เฮียแล้วมึงวิ่งมาตัดมันเฮียอะไรเสียมาอะไรยะ ก็จะล้มไปล้มไปมึงอ่ะคุยเอ้ย คุยมึงไม่ยาวพอใช่ป่ะ ก็ไปเฮีย บอกแล้ว ก็ต้องทักทายกับเขาไปอ่ะ เฮียเฮียไอ้สัตว์ชักว่าวเฮีย ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กหรอกไอ้สัตว์ แอนนั่นแหละ ปุ๊บโตเล็ดเร็วมาเลย แอน เร็วฟาเจ็ดไม่ต้อง กูบอกแล้วมึงไม่เชื่อ โตเล็ดกู เทพ ยิ่งกว่าฟ้าเจ็ด ไม่รู้อะตอนเล่นวิ่งเร็วอะ เขียนผิดอีกแม่งเอ้ยช่างแม่ง ยืดยืดยืด ครั้งแรกที่กูชนะเลยเนี่ย ไม่อยากจะบอก สัตว์เป็นนักเตะอีกตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ สับขาลอกมึงสับขาลอกแย่งขาแม่งเลย โอ้ยโอ้ยสับ สับนะมึงเอา บอลกู เอาไปทำไมเดี๋ยวสั่งสอนมึงเดี๋ยว รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย อือ อืออือ อะทุยจูไปเลยตัวนี้ครบ ยี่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 เออ ชาติใจเป็นตา ส่งบอลไป อ่าฮะ ส่งบอลไปให้มิสซี่ไอ้เชี่ยไม่ให้ตรงนี้หรอครับ มิสซี่ไปมิสซี่ไปโอเค เปิดมาปุ๊บโอ้ยมึงปัดมึงเปิดไปไหนครับ บอกกูทีมเปิดไปไหนครับ ส่งไปเฮียเอ้ยเฮ้ยบอลกูไป เอาของกูไปทำไม เฮีย เอ้ยเชี่ยมันจะยิงแล้วไม่กูไม่มึงยิงหรอกไอ้สัสเอ้ย กูนี่ท้อเลยเอ้ยเฮียกูบอกแล้วมึงไม่กูไม่ได้มึงยิงหรอกกูไม่มึงยิงเข้าใจไหม กูใจไหมกูไม่มึงยิงเลย โหจิบายเลยกูเนี่ย โอ๊ยไอ้สัตว์มาบอลกูไปอีกแล้วอีเหรอ อะไรอะ สับแม่งหรอกกูโอ้ย แม่งเอาเดียวดิ นี่ขนาดครึ่งแรกนะเนี่ยอย่างหล่อครับ ไม่ ขี้แกทำเสียงดีเลยสัตว์เอ้ยแม่งมาสัตว์เงานักใช่ไหมได้ ยัด สัตว์เอ้ย ปัก มามึงมาไอ้สัตว์เดี๋ยวจะไฟมึงไอ้เชี่ยเอ้าเชี่ยบอลกูมันโดนอะไร ไอ้เชี่ยอะไรกูไม่ให้เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอา หรือจะไฟมึงโอ้ยเชี่ย เอาตะกร้ารถกราบไม่กล้าแล้ว หรือจะไฟเอา สัตว์ โอ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิเสร็จ เว้ยแม่ง ไม่เอาเกิด แน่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  เพื่อ เอาบอลมา เพื่อตอเลสแล้วไป เพื่อ ตอเลสเอาไป จื้อ ยิง ควย ทำไมมึง โทนี่โครสทำได้เลยสัตว์ โอ้ยมิซี่มึงขาหักอีกแล้วหรือ จะขาหัก โจโจนี่ฝากลูกมีเขาด้วยเฮ้อ จุดที่เรียกบอกว่าคุณรักเมียสุดหัวใจ เฮ้อวนไปเดี๋ยวเบี้ย ปึ๊บปึ๊บวิ่งแอนแน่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  ตุ้ยเอาเชี่ยชนช่างแม่งครับระบาบระบาบวิ่งส่งกับหลังสัตว์ อี แน่แน่แน่เฮียคือ เฮ้ยแม่งล้ำหน้าดีคุยคุยล้ำ ล้ำ ไอ้เหี้ยบอกมึงไอ้กรรมการดีกรรมการมึงนี่เหี้ยจริงเลยสัตว์ อย่ารู้นะว่า สัตว์แม่ง บอกเลยว่าแพ้แน่นอนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เออว่าแพ้จริงว่ะ โอ้โห มึงหลอกกูนะเอามึง ได้มึงยิงกูใช่ปะยิงกูสัตว์ ยิงหัวมึงยิงสัตว์ ยิงกูไอ้เหี้ย มันนั่นมันของกูไม่ใช่ของมึง กูซื้อมาไอ้เหี้ย เอาส่งไป ส่งไปส่งไป ตอนนี้คนมึงคุยอีกแล้วสัตว์ สกิดบอลสกิดบอล พุ่งต่อไปดิพี่เอ๊ะกูกรันทุยอะไร ส่งคุยอะไร เฮ้ยอย่ามึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึงกูจะไฟมึงไอ้เหี้ยโอ้เกือบ แล้วไปกูครั้นแล้วไงเชี่ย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 ร้อนร้อนร้อนเฮ้ยกูไม่มึงเด็กหรอก เอ้ยฟังกรรมการเฮียทำใครกู โอ้ไม่ใช่ ส่งกระไป จุ้ย เฮียคือ ส่งกระไป ยังรอ ตรงไหนวะ กูก็ไม่รู้ โรนลโดฟังไม่กันด้วยโรนลโดเฮียสัตว์โรนลโดมึง ดื้อเอาเฮีย เฮ้อหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเย็ดกูยืนเย็ดเย็ด หรือจะไฟ โอเคชนะ2ต่อเนื่องอ่าฮะ กูบอกแล้วกูเทพ เดี๋ยวแป๊บ มีเหี้ยอะไรอีกไหมวะ อ้าว ไม่มีเหี้ยแล้ว อ๋อ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ